พอตแบล็กทีเด็ดยูฟ่าศึกอินเตอร์เนชั่นแนลรอบคัดเลือกวันที่ สาม คริสเวกลินจะพบกับฟลอเรียนนูสเลอร์ประเดิมทีเด็ดคู่แรก ถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วดูจะห่างชั้นกันเยอะ ยิ่งถ้าจะวัดกันในเรื่องของลูกแม่น และประสบการณ์ดูยังไงคริสเวกลินนั้นดีกว่าอยู่เยอะเลยทีเดียว ประกอบกับผลงานและมาตรฐานการเล่นของฟลอเรียนนูสเลอร์นั้นยังไว้วางใจไม่ค่อยได้ เพราะในปีนี้ตกรอบคัดเลือกไปหลายรายการ เวลาเจอมือระดับท็อปท็อปก็ออกอาการแกว่งให้เห็นได้ชัด มองดูยังไงความแน่นอนของคริสเวกลินนั้นดีกว่าฟลอเรียนนูสเลอร์แน่นอน ดูแล้วนูสเลอร์ก็ไม่มีทางต่อกรกับคริสเวกลินได้เลย คู่นี้ลงทุนต่อคริสเวกลินที่เรท สามจุดห้า เฟรมไปได้เลย ฟันธง ต่อคริสเวกลิน สามจุดห้า เฟรม
ที่เด็ดอีกคู่เป็นของแกรี่วิลสันพบอาเตมิสซิซิน คู่นี้ชื่อชั้นของทางอาเตมิสซิซินนั้นยังห่างชั้นจากแกรี่วิลสันอยู่เยอะ ยิ่งฟอร์มในช่วงหลังของอาเตมิสซิซินนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไรพ่ายแพ้ให้กับมือรองอย่างไปอยู่ลู่มา สองต่อสี่ เฟรม ดูการออกคิวไร้ความมั่นใจการเข้าเบรกในแต่ละไม้ก็ดูติดติดขัดขัดๆ ต่างจากแกรี่วิลสันที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักออกคิวดูมีความมั่นใจและมีความแน่นอนมากกว่าอาเตมิสซิซินอยู่เยอะ มองดูแล้วเกมนี้อาเตมิสซิซินไม่น่าจะต้านทานความสดของแกรี่วิลสันได้อย่างแน่นอน คู่นี้ลงทุนต่อแกรี่วิลสันที่เรท สองจุดห้า เฟรมจะดีกว่า ฟันธง ต่อแกรี่วิลสัน สองจุดห้า เฟรม
ส่วนทีเด็ดสุดท้ายเป็นของทอมฟอร์ดพบร็อบบี้แม็กกุยแกน เกมนี้น่าจะเป็นงานยากสำหรับร็อบบี้แม็กกุยแกนเลยทีเดียวที่ต้องมาเจอกับทอมฟอร์ด เพราะดูจากฝีมือและชื่อชั้นของร็อบบี้แม็กกุยแกนนั้นยังห่างชั้นจากทอมฟอร์ดอยู่เยอะ ยิ่งถ้าดูผลงานในเกมที่ผ่านมาล่าสุดของร็อบบี้แม็กกุยแกนบอกได้เลยว่ายังทำได้ไม่ดีนักพ่ายแพ้ให้กับเบนเมอร์เทนมาแบบหมดทางสู้ ศูนย์ถึงสี่ เฟรม ความมั่นใจต่างจากทอมฟอร์ดที่สามารถรักษามาตรฐานการแข่งขันเอาไว้ได้คงเส้นคงวามากกว่า เกมนี้มองดูแล้วร็อบบี้แม็กกุยแกนไม่มีทางที่จะต้านทานความสดของทอมฟอร์ดได้อย่างแน่นอน คู่นี้ลงทุนต่อทอมฟอร์ดที่เรท สามจุดห้า เฟรมไปได้เลย ฟันธง ต่อทอมฟอร์ด สามจุดห้า เฟรม